สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มน้อง Baby Three คอใหม่กันค่ะ คอนี้จะเป็นน้องแมวกวักนำโชคนะคะ ชื่อเขาว่า Billionaire Cat ค่ะสำหรับพิกัดเดี๋ยวไปจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยค่ะ สำหรับน้องแมวคอนี้จะมีทั้งหมด หก สีกับอีกหนึ่ง secret นะคะ มีน้องแมวม่วง แมวดำ แมวเทา แมวส้ม แมวขาว แล้วก็แมวชมพูค่ะ ส่วนตัว secret เนี่ยจะเป็นแมวส้มใส่ชุดด้วยนะคะ อันนี้ปอยสั่งมาเป็นแบบกล่องใหม่ยังไม่แกะสั่งมาลุ้นเองค่ะ มาลุ้นด้วยกันนะคะว่าปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องตัวที่ปอยได้จะเป็นน้องแมวเทานะคะ นี่ตัวน้องมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วก็มีกระดิ่งสีทองด้วยนะคะ น้องแมวที่ปอยได้มาจะเป็นหน้าผากสีม่วง ตากลิ้งสามร้อยหกสิบองศา ส่วนแก้มจะเป็นแบบใหม่เป็นแก้มรูปดาวนะคะ หน้าตาน้องแบ๊วมากเลยค่ะ น่ารักนะคะ น้องมีใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็ผูกกระดิ่งมาแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวผ้ากันเปื้อนจะเป็นยางยืดแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหางน้องแมวค่ะ ที่ด้านบนมีเป็นสายห้อยมานะคะ สายจะเป็นสีแดงฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีเหลืองเขียนว่า Baby Three ค่ะ แล้วก็ตัวห่วงจะเป็นสีทองนะคะ ด้านซ้ายกับขวาก็มีที่สำหรับคล้องสายแยกด้วยค่ะ น้องตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเทียบขนาดกับน้องมาการองให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง Baby Three มาการองนะคะ มีทั้งกระต่ายหูตั้งแล้วก็ที่ปอยทำเป็นหูตกค่ะ เทียบขนาดแล้วก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะ นี่ ใกล้เคียงกันค่ะ หน้าก็เป็นขนาดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนหน้าให้ดูด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนหน้าก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นช้อนสั้นค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนหน้ากันได้ง่ายๆแล้วนะคะ สำหรับมือแล้วก็เท้าของคอน้องแมวเนี่ยจะต่างกับคอมาการองนะคะ มาการองจะเป็นมือลักษณะลง ส่วนน้องแมวเนี่ยจะเป็นมือแบบว่ายื่นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงเท้าเนี่ยก็ใหญ่กว่าด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่ชุดไซส์มาการองให้น้องดูค่ะ นี่ค่ะน้องก็สามารถใส่ชุดไซส์มาการองได้อยู่นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเอากระดิ่งกับผ้ากันเปื้อนอันนี้ออกดูค่ะ ตัวกระดิ่งก็เป็นยางยืดเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ คล้ายๆยางมัดผมนะคะ แล้วก็ตัวผ้ากันเปื้อนก็เป็นยางยืดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สามารถเอาออกได้ง่ายนะคะ พอเอาน้องมาแต่งตัวแล้วก็ดูน่ารักดีเลยค่ะ นี่น้อง Baby Three แมว สำหรับตัวสีเทาอันนี้ขนฟูน่ารักนะคะ ได้สีนี้ก็ถูกใจค่ะ ที่ด้านในหูน้องจะเป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ นี่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นทาสแมวต้องไม่พลาดคราวนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องแมวเทานะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ